กลับมากันต่อนะคะในเบรกที่สองของรายการของเรานะคุณผู้ชมค่ะนะคะช่วงนี้อยู่กับหนังไก่กรอบนะคะทองพันช่างนะคุณผู้ชมนะคะ เขาบอกว่าใหญ่เต็มคำเคี้ยวมันนะคะไม่เหม็นหืนนะคะเก็บได้หนึ่งเดือนในอุณหภูมิปกติแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมทานไม่หมดเก็บไว้ในตู้เย็นได้หกเดือนเลยทีเดียวนะคะเราใช้หนังบริเวณหน้าอกและก็บริเวณน่องนะคุณผู้ชมนะคะนั่นหลักในการทอดเนี่ยเขาก็จะมีเคล็ดลับของเขานะลันเนาะ เเขาก็มีเคล็ดลับในการทอดของเขานะสำหรับหนังไก่กรอบทองพันช่างเนี่ยคุณผู้ชมนะคะราคาสุดประหยัดมีไว้คุ้มเลยนะคุณผู้ชมนะกินเพลินนะคะเกินห้ามใจกันเลยทีเดียว ร้อยกรัมราคาเพียงห้าสิบเก้าบาทสามถุงเหลือเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทสองร้อยห้าสิบกรัมเหลือเพียงหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทซื้อสองถุงใหญ่เหลือเพียงสองร้อยห้าสิบเก้าบาทสั่งซื้อได้เลยสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นด้านล่างนะคะหรือโทรศัพท์สั่งซื้อได้เลยเบอร์เดิมเลยนะคะศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สอง เก้า สาม ห้า สาม ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สอง เก้า สาม ห้า สาม ห้า สำหรับหนังไก่กรอบนะคะทองพันช่างนะคะคุณผู้ชมค่ะอร่อยจริงนะคะเจ้าของเขารังสรรค์ แล้วก็เป็นสินค้าขายดีราคาย่อมเยาด้วยนะคะ ตำนานนางวีนนะคะโพสต์ทิ้งท้ายให้ผู้จัดการหัดยิ้มให้คนอื่นบ้างนะคะล่าสุดสาวงามมาเลนะคะโพสต์สตอรี่นะคะทิ้งท้ายถึงเอสมอนนะคะว่าเป็นผู้จัดการกองประกวดก็เหมือนก็เหมือนกันนะคะควรที่จะรู้จักวิธีการเคารพล่าสุดนะคะสาวงามจากมาเลเซียนะคะโพสต์สตอรี่ทิ้งท้ายนะคะว่าเอสมอนเนี่ยเป็นผู้จัดการกองประกวดนะคะก็เหมือนกันควรที่จะรู้วิธีการเคารพและก็ส่งรอยยิ้มให้กับผู้คนในตอนนี้ทำงานบ้างคนในตอนที่ทำงานบ้างฉันไม่ใช่ตัวตลกหรือทาสของหล่อนจ้ะ เหตุเขาก็มีเหตุผลนะเธอ เดี๋ยวฉันจะมา บอกมุมมืดของนางเวทีนางงามให้ฟังด้วยไหมแต่ว่าไม่เกี่ยวกับทิฟฟานี่นะ หล่อนก็ไม่ใช่คุณครูของฉันส่งยิ้มให้คนอื่นหน่อยจ้า อันนี้อันนี้ฉันไม่ได้เข้าข้างมาเลยนะ ฉันไม่ได้เข้าข้างเดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟัง นะคะ งานนี้นะคะด้านแฟนนางงามก็เห็นก็มาคอมเมนต์กันนะคะก็บอกว่าคือทุกคนก็ต้องยิ้มให้ให้มึงทุกคนเออเราไม่ไม่เรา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 ต้องเห็นใจเขาด้วยเพราะว่าอันนี้เขาเสียตังค์มาประกวดนะลัน เขาเสียตังค์ประกวดแล้วเขาเสียตังค์มาประกวดด้วยนะ นางบินกลับไปยังพร้อมไปรับสนามบินจ้าสาวบอกไฟลงมานะคะเออถ้าเจอแบบนี้แล้วเอสมอนยังมีสตินะคะคุมอารมณ์ได้ถือว่าเก่งอันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวกับน้องเอสมอนหรือว่าไม่เกี่ยวกับมิสมาเลเซียนะคะพี่เต๋าเล่าให้ฟังแล้วกันมันก็จะเป็นในมุมมืดของวงการนางงามนั่นแหละนะ เราเล่าแบบว่าเล่าให้ฟังนะคะ คือ ผู้จัดการกองประกวดส่วนใหญ่เนี่ยพอได้รับการแต่งตั้งไม่เกี่ยวกับเอสมอนไม่เกี่ยวกับทิฟฟาเราพูดโดยรวมจากประสบการณ์การทำนางงามมา ยี่สิบ กว่าปีนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยในเมืองไทยนะคะมักจะดุ มักจะดุแต่มันก็มีที่มาที่ไปของความดุรันเข้าใจใช่ไหม เพราะว่าถ้าเกิดเล่นมากเกินไปนางงามก็จะไม่ฟัง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยที่จะใกล้ชิดกับนางงามคนไหนเป็นพิเศษ แล้วก็เข้าใจเขา บางครั้งเนี่ยนะคะเขาก็ต้องดุเพื่อที่จะคุมคนมากส่วนหมู่มากให้อยู่ แต่ว่าในการประกวดย้อนกลับมาในการประกวด Miss Inter Queen เนาะ เขาเสียตังค์มาประกวดรันเข้าใจใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาเสียตังค์มาประกวดเขาอยากเห็นรอยยิ้มเขาอยากเห็นคำพูดที่แบบว่าดูเป็นเพื่อนดูเป็นอะไรอย่างนี้มากกว่าพี่เต๋ามองในมุมหลายๆมุมนะคะเราจะไม่เราจะไม่ bias เขานะคะเขาอยากจะเห็นความเป็นเพื่อนว่ากูเสียตังค์มาประกวดอ่ะมึงรอยยิ้มสักนิดนึงก็มีไหมอ่ะนะคะเพราะว่าเท่าที่พี่เต๋ารู้มาในการประกวดเวทีปกตินะ ส่วนใหญ่ดุ ส่วนใหญ่ดุ นะคะแล้วก็บางเวที ดุด้วยใจดีด้วย นะคะ มีทั้งพระเดชพระคุณ นะคะไม่เอ่ยชื่อเวทีนะเพราะเราทำมาเกือบทุกเวทีนะ มีทั้งพระเดชพระคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คนมาประกวดก็ต้องเผื่อใจไว้ด้วย ว่าถ้าเกิดเจอผู้จัดการกองลักษณะที่ไม่ยิ้มดุแล้วก็กระโชกโฮกฮาก ก็อย่าไปใส่ใจ แต่ถ้าสมมุติว่าไปเจอคนใจดีเราก็ถือว่าโชคดี เข้าใจไหมรันเราก็ถือว่าโชคดี อย่างพี่เต๋าไปกองประกวด Mister Global อย่างเงี้ย ผู้จัดการกองเขาจะใจดีไง ของแม่ปุ้ยอ่ะ ผู้จัดการกองใจดีไง ใจดี หรือ Mister Manhunt อ่ะ ของกุ้งอ่ะ นั่นผู้จัดการกองใจดีไง สนุกไงมันก็จะทำให้คนประกวดเนี่ยมันผ่อนคลาย หรือบางเวทีหรือบางอันที่เราไปเห็นมาเนี่ยก็ดุเกิน ก็ดุเกินนะคะ มันจะทนมันจะทำให้นางงามเนี่ยมันมันมันมีความรู้สึกว่าเครียด เพราะว่าจากที่เขาเดินทางมาต่างประเทศเนี่ยมันก็เหนื่อยแล้วแล้วก็มาประกวดอีกแล้วมาเจอผู้จัดการกองดุดุอันนี้พูดโดยรวมไม่เกี่ยวกับใครนะคะเขาก็จะมีความรู้สึกว่าเขากดดัน แต่เราก็เห็นใจคนที่ทำหน้าที่ผู้จัดการกองเพราะเล่นมากเกินไปเขาก็ไม่ฟัง นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะวางตัวดุนะคะ แต่ นะคะมันมีเรื่องราวเรื่องหนึ่งนะรัน อันนี้นานแล้วนะไม่ได้เกี่ยวกับ ไม่ได้เกี่ยวกับเวบางคนก็ไปโยงเวทีนั้นเวทีนู้นเวทีนี้นะ อันนี้พี่เลี้ยงรุ่นรุ่นโบราณเล่าให้ฟังเลย มีผู้จัดการกองนางงามระดับประเทศไทยใหญ่ที่สุดในยุคหนึ่ง ก็ดุ หลานเข้าใจใช่ไหมเวลานางงามได้ตำแหน่งเนี่ยก็จะบอกนางงามว่าไม่ให้แบ่งเงินพี่เลี้ยง ถ้าไม่ได้เซ็นสัญญามึงไม่ต้องไปแบ่งมัน เข้าใจไหมลัน เออแล้วพอเสร็จปั๊บด้วยความที่เป็นคนดุเป็นคนเนี้ยบแต่เวลาออกทีวีพูดเพราะ เวลาออกทีวีพูดเพราะแต่ภาพในกองจริงๆเนี่ยก็ถือว่าดุในระดับหนึ่ง แล้วก็ไปเจอ พี่เลี้ยงท่านหนึ่งซึ่งดังมาก ในยุคยุคหนึ่งอะลัน ดังมาก พี่เลี้ยงคนนี้ ส่งเวทีไหนก็ชนะเวทีนั้นไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดหรือจะเป็นเวทีระดับประเทศ เด็กเขาเนี่ยประดับในวงการบันเทิงเยอะมากเอ่ยชื่อมาเนี่ยทุกคนรู้จักหมดเรียงปีได้เลย เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่โรงแรมโรงแรมหนึ่ง ที่ใหญ่ที่สุดในถนนลาดพร้าว โรงแรมหนึ่งที่ใหญ่ที่สุดในถนนลาดพร้าวด้วยความดุความเนี้ยบของผู้จัดการกองคนนี้ พี่เลี้ยงคนนี้ซึ่งก็ดังมากส่งทุกเวทีในเมืองไทยและที่หนึ่งหมดถอดรองเท้าอ่ะ เฟี้ยงหัว ดังโป๊กเลยอ่ะ แล้วผู้จัดการด้วยความที่แบบว่าไม่กล้าไงเพราะตัวเองเป็นชะนีไง แล้วโดนกระโถยเฟี้ยงรองเท้าใส่อ่ะ รีบเดินหนีไปเลยอ่ะ อันนี้พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงคนหนึ่งเล่าให้ฟังเลยนะเห็นกับตาเลยเขาบอกเห็นกับตา ถอดรองเท้าเนี่ยเฟี้ยงไปที่หัวผู้จัดการกองเขาบอกเขาดุนักดุหนา พัวเลยอ่ะ พัวเลยอ่ะแล้วนางก็เดินหนีเลย นางไม่ทะเลาะด้วยนางเดินหนีเลย คงจะไปดุกับคนเยอะเกินเนี่ยเธอเข้าใจปะ เออนั่นแหละค่ะนะคะอันนี้มันเป็นเรื่องราวเมื่อหลายปีก่อนนะ เมื่อนานมาแล้วนะบางคนก็ไปบอกว่าอุ้ยเวทีข้างบ้านไม่ใช่ค่ะไม่มีนะคะ อันนี้แต่เป็นเวทีใหญ่ระดับประเทศค่ะแล้วก็ส่งออกไประดับโลกด้วยค่ะนะคะ นั่นแหละค่ะเรื่องราวที่พี่เต๋าจะเล่าให้ฟังก็มีอยู่แค่นี้นี่แหละค่ะ หรือ หรือ ผู้จัดการกองใจดี ผู้จัดการกองใจดีแบบว่าเฮ้ยไม่เป็นไร หยวนหยวนกันไป จนนางงามก็รักผู้จัดการกอง อ่ะใครจะนอนห้องไหนก็ไม่ว่ากันรันเข้าใจใช่ไหมเวลาเก็บตัวที่โรงแรมอ่ะ อ่ะฉันไม่ถูกกับรูเมทฉันคนนี้ฉันก็ไปนอนห้องอีนั่นดีกว่าเพราะมันเป็นเพื่อนฉันอยู่ค่ายเดียวกัน มันก็ไปนอน ด้วยความที่ผู้จัดการกองกับฟรีสไตล์อ่ะรันเข้าใจใช่ไหม มันได้ดูอะไรมากมายค่ะโอเคลงมารายงานตัวเหมือนกันหมดแต่งตัวดีตามที่สั่งอ่ะโอเคจบรู้เรื่อง ด้วยความที่เด็กเนี่ยมันก็เห็นว่าผู้จัดการกองเนี่ยเป็นคนง่ายๆสบายๆ แล้วดันในกองนั้นเนี่ยมันมีช่างภาพคนหนึ่งหล่อมาก เชื่อป่ะ ทุกเช้าอ่ะ ช่างภาพคนเนี้ยก็จะต้องเดินออกจากห้องนางงาม <laughs> รันเข้าใจใช่ไหม เขาเข้าไปนี่การไปถ่ายภาพ ศิลปะ portrait เขาไปถ่ายภาพศิลปะ portrait นะคะ เอ่อเหตุการณ์เนี้ย ไม่ได้เกิดขึ้นในต่างจังหวัด ไม่ได้เกิดขึ้นในต่างจังหวัด เหตุการณ์เนี้ย เกิดขึ้นใน ใกล้ๆกรุงเทพ ใกล้ๆกรุงเทพจังหวัดใกล้ๆกรุงเทพมีจังหวัดอะไรบ้างล่ะเออนั่นแหละค่ะ แล้วพอเสร็จปั๊บแต่ว่ารู้ถึงอพอเสร็จปั๊บไอ้ช่างภาพคนนี้ก็ดัน มีเมียเป็นนางงามเก่าด้วยไง อู้ตีกันอู้ยลั่นกองไงมึงเอ้ย พอเปิดป้ายออกมาหลายหลายปีผ่านไปเนาะ แล้วก็ถามลูกสาวว่ามันเกิดอะไรขึ้นในกอง ลูกสาวก็บอกโอ้ยแม่เขากินกันสนั่นช่างภาพคนนี้ คือไม่ได้ข่มขืนนะคะคือช่างภาพมันหล่อจริงหุ่นดี body สวย เห็นแล้วก็แบบว่ากีสั่น นางงามแบบประเภทแบบมันก็จะมีนางงามประเภทเปรี้ยวๆอะไรเข้าใจใช่ไหมเขาอยากได้กินเขาอยากจะเอ้ยพี่เขาก็มาถ่ายเราบ่อยอะไรอย่างเงี้ยเออก็ ลากกินกันไง จนมันเป็นเรื่องราวเกิดขึ้นไงจะตบกันในกองไงเพราะช่างภาพมีคนเดียว <laughs> นางงามมีหลายคน <laughs> นั่นแหละค่ะสุดท้ายเขาก็เอาช่างภาพออกนะคะออกไปนะคะ เออนะคะแต่นั่นแหละค่ะเป็นเรื่องเป็นราวเกิดขึ้นเมื่อสมัยก่อน นะคะ ไม่ได้เกิดต่างจังหวัดนะคะเรื่องนี้เกิดบริเวณใกล้ๆกรุงเทพนะคะ มากันต่อเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะในเวที Miss Universe Thailand นะคะโอปอแต่งหน้าหวานๆแฟนๆลั่นสวยกว่าลุคลาตินไหนดูหน้าหน่อยซิขอดูหน้าหน่อยนะคะโอปอตอนนี้เราก็ต้องยอมรับนะคะว่า เขาเรียกว่ากระแสเนี่ยในโพลเนี่ย ยังเป็น top บนนะคะเป็นจ่าฝูงของเอเชียนะคะ สำหรับโอปอสุชาตาช่วงศรีสาวใต้นะสาวภูเก็ตนะคะดำรงตำแหน่ง Miss Universe Thailand นะคะและเป็นตัวแทนประเทศไทยเข้าร่วมประกวดนางงามจักรวาลนะคะ สองพันยี่สิบสี่ นะคะครั้งที่ เจ็ดสิบสาม ณ ประเทศเม็กซิโกซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยแฟนๆก็มักจะเห็นว่าโอปอเนี่ยเขาจะแต่งหน้าเข้มๆสไตล์ลุคลาตินอเมริกานะคะแต่ล่าสุดโอปอก็ลุกขึ้นมาแต่งหน้าแบบสไตล์หวานๆแบบไทยๆนะคุณผู้ชมนะคะก็ทำเอาบรรดาแฟนๆเนี่ยนะคะบอกว่าเอ้ยก็สวยเหมือนกันฉันจะบอกให้นะคะไม่แต่งก็สวยค่ะยายเนี่ยนะคะเขาสวยจริงค่ะนะคะเขาสวยจริงค่ะนะคะแล้วบอดง body เขาเนี่ยนะคะสู้ยากค่ะ นะคะแล้วก็น้องเนี่ยสามารถจะแต่งหน้าได้หลายลุคนะคะลาตินก็ได้แต่งแบบไทยๆหวานๆก็ได้ เด็กคนนี้เก่งค่ะแต่งหน้าทำผมเองเป็นค่ะนะคะไม่ต้องไปห่วงเขาเลยนะคะ มาแล้วค่ะ สิบเก้า สาวงาม สิบเก้า คนสุดท้ายเหรอ สำหรับ Miss Thailand International สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เพื่อที่จะเฟ้นหาไปประกวดที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ กับเวที Miss Thailand International นะคะ ที่แถลงข่าวเปิดตัว สิบเก้า สาวงาม โดยโดดเด่นด้วยปฏิปฏิภาณไหวพริบ ความสาว ความสวย ความสามารถทัศนคติเชิงบวก มาพร้อมกับความมุ่งมั่นและก็ความฝันอันยิ่งใหญ่นะคะ ที่จะเป็นตัวแทนสาวไทยเดินทางไปร่วมพิชิตมงที่ สอง กับ Miss International นะคะ สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ คนตรงกลางนี่คือคุณกุ้งนะขอขอย้อนภาพกลับไปนิดนึงนะ คุณกุ้งนะคะ กุ้งเนี่ยถือมิสเตอร์เมนฮันด้วยนะคะ แล้วก็กุ้งเนี่ยก็ถือลิขสิทธิ์ใหญ่ Miss International Thailand ด้วยนะคะ กุ้งเนี่ยนะคะเขาเคยประกวด Miss Inter มาก่อนนะลัน นะคะ ปัจจุบันก็มาเป็นเรียกว่าเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เลยนะคะ มาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เลยนะคะ สมัยก่อนสมัยก่อนนี่กุ้งสวยมากนะลัน สมัยประกวดนางงามเดินสายประกวดประกวดเนี่ยนะคะ นางงามเดินสายยุคนั้นจะต้องรู้จักกุ้งหมดนะคะ เพราะว่ากุ้งนี่สวยมาก แล้วก็เป็นตัวแทนสายสะพายประเทศไทยไปประกวดนะคะ ระดับโลกด้วยนะคะ Miss International เนี่ยนะคะ เราเคยได้มาแล้วหนึ่งคนนะคะนั่นก็คือน้องบลินไงลัน น้องบลินนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยน้องบลินเนี่ยดูแลในด็อกเตอร์น้องไง สมัยทำนางสาวไทยกรุงเทพไง นะคะ น้องบลินนะคะ และน้องบลินก็ไปชนะมานะคะ ตอนที่ว่าก่อนจะไปคนก็ด่าทั้งประเทศบอกไม่สวย แต่พอไปก่อนจะไปเนี่ยน้องบลินก็สวยขึ้นสวยขึ้นสวยขึ้น แต่พอไปประกวดเสร็จปั๊บเนี่ยด้วยความที่เป็นคน real เป็นคน real ไม่ไม่ไม่เป็นการแสดงแต่เป็นผู้หญิงที่ขายความ real เลย พูดตรงๆว่าฉันก็เคยถูกวิจารณ์วิจารณ์มาสมัยก่อนนะคะ ผู้หญิงธรรมดาอย่างฉันเป็น Miss International Thailand ได้ผู้หญิงทั่วไปที่เดินตามท้องถนนก็สามารถที่จะเป็น Miss International ได้เหมือนกัน มันได้ใจคนได้ใจเพื่อนๆนางงามนะคะ เธอก็เลยทำให้เธอเนี่ยได้ตำแหน่งแรกของประเทศไทยมานะคะนั่นก็คือ Miss International นะคะแล้วก็ครองตำแหน่งมาสาม สี่ สามปีแล้วลัน เพราะตอนนั้นช่วงโควิดด้วยนะคะ หลังที่น้องก็สวมมงนะคะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมนะคะ กุ้งนะคะ เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์นะคะ แล้วก็กุ้งเนี่ยจะไปบินไปดูการประกวดทุกครั้งที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับการประกวดนะคะ Miss International นะคะ Thailand นะคะด้วยเช่นเดียวกันเมื่อก่อนเขาชื่อ Miss International Thailand นะคะแต่ปัจจุบันเขาเปลี่ยนเป็น Miss Thailand International นะคุณผู้ชมค่ะ ไอ้นางงามเวทีนี้หาอะไรรู้ไหมลัน เอเชียหน้าหวาน สาวเอเชียหน้าหวานภาษาอังกฤษต้องพูดได้ ในระดับดี เพราะฉะนั้นเนี่ย พี่เชื่อว่ากุ้งเขาก็ทำมาหลายปีแล้วเก่งด้วย ส่วนใหญ่ไทยแลนด์ไม่ค่อยตกนะรอบแรกอ่ะจะได้เข้าตลอดนะคะ อย่างปีที่ผ่านมาก็จับมือนะลัน จับมือนะแต่ว่าเราสู้เวเนไม่ได้นะคะเราได้นางสาวเชียงใหม่มาคนหนึ่งแล้วก็สวยเหมือนกันน้องคนนั้นแต่เราก็ต้องยอมรับว่าอีเวเนคนนั้นมันโอ้โหมันสายแข็งจริงๆอ่ะหน้าเป็นตุ๊กตาเลยนะคะปีนี้ก็มาร่วมลุ้นร่วมเชียร์กันใหม่นะคะสำหรับ Miss Thailand International นะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะหนังไก่กรอบทองพันช่างสั่งกันหรือยังคุณผู้ชมนะคะใหญ่เต็มคำเคี้ยวมันไม่เหม็นหืนนะคะเก็บไว้ในอุณหภูมิปกติได้หนึ่งเดือนเต็มเก็บไว้ในตู้เย็นได้หกเดือนนะคะราคาร้อยกรัมอยู่ที่ห้าสิบเก้าบาทซื้อสามถุงอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทสองร้อยห้าสิบกรัมอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทสองถุงอยู่ที่สองร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคุณผู้ชมหรือใครจะซื้อมากกว่านี้ในติดใจในความอร่อยนะคะสำหรับหนังไก่กรอบทองพันช่างก็สามารถซื้อได้นะคะเก็บอ่าเก็บไว้ในตู้เย็นได้หกเดือนนะคะสแกน คิว อาร์ Code หรือโทรศัพท์นะคะตามเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างได้เลยนะคะศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สอง เก้า สาม ห้า สาม ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สอง เก้า สาม ห้า สาม ห้า สำหรับหนังไก่กรอบทองพันช่างเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคุณผู้ชมนะคะเดี๋ยวช่วงหน้า ช่วงหน้ามีอะไรวะลัน อ๋อ อืม เขาตอนนี้เขาร่วมมือกันช่วยน้ำท่วมนะลันนะ น้ำท่วมนะคะอ่ะจะมีใครร่วมมือกันบอกมีเลียมจับมือกับ พี เค ระดมทรัพย์นะคะกำลังระดมกำลังช่วยเหลือน้ำท่วมอาจจะเป็นยังไงติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ